ก็ตามข่าวนี้คือการบินไทยจะต้องขายเครื่องบินถึง สามสิบสี่ ลำ for sale คือเขามีเครื่องบินเก็บไว้เยอะมากแล้วมั้งเนี่ย สามสิบสี่ ลำเลยนะ อันนี้ข่าวเดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ คือการบินไทยเนี่ย ถ้าใครติดตามเรื่องการเมืองมานะ แต่ไหนแต่ไรนะ เป็นสิบ สิบปีมาแล้วอะรัฐบาลไหนเข้ามานะ จะต้องซื้อเครื่องบินตลอด ไม่รู้ว่ายังไงคือเครื่องบินเก่า เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันก็ยังไม่เก่านะ แค่ไม่กี่ปีแต่เครื่องบินมันใช้ไม่ได้แล้วหรือยังไงจะต้องซื้อเครื่องบินตลอด แต่ว่าการบินไทยเนี่ย แต่ไหนแต่ไรมาก็ขาดทุนมาตลอด คือภาพความยิ่งใหญ่ในสมัยของที่บางคนยังหนุ่มยังสาวอยู่เนี่ยสำหรับการบินไทยเนี่ยมันไม่มีอีกต่อไปแล้ว สิบกว่าปีหลังเนี่ยการบินไทยมีแต่ภาพพจน์แย่ลงแล้วก็ยังขาดทุน แต่สิ่งที่ทำให้การบินไทยยังคงตราตรึงใจคนไทยเสมอ ก็เพราะว่า ไม่ต้องต่อเครื่อง <laughs> คือถ้าเกิดใครไปยุโรปหลายๆที่นะ คือไม่ใช่ทุกที่นะ บางที่ก็ยังต้องต่อ แต่ถ้าเกิดเป็นเมืองหลักๆทั้งหลายเนี่ย สมัยก่อนโควิดนะ คนไทยขึ้นการบินไทยก็ไม่ต้องต่อเครื่องไง แล้วก็แน่นอนว่าการบริการต่างๆก็ยังเป็นภาษาไทย ซึ่งพวกเราก็ไม่ค่อยถนัดภาษาปากีสเท่าไหร่ แล้วเราก็ยังกังวลด้วย เวลาถ้าต่อเครื่องแล้วจะหลง หรือว่าจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะบินกับการบินไทย นี่คือเหตุผลหลักที่การบินไทยยังคงครองใจคนไทยมาตลอด ถึงแม้ว่าราคาตั๋วจะแพงกว่าเจ้าอื่นก็ตาม เพราะว่าก่อนโควิดเราก็เวลาไปเที่ยวกันเราก็ค้นหาราคานะ การบินไทยมักจะแพง ถ้าสมมุติว่าเจ้าอื่นเขา สองหมื่นห้าพัน ซึ่งพอช่วงโควิดราคาตั๋วก็จะถูกลงมาอีกเยอะเลย แต่การบินไทยในช่วงนั้นก็ สามหมื่น สี่หมื่น ซึ่งก็ถูกลงกว่าสมัยก่อน แต่ก็ยังแพงกว่าอยู่ดีถ้าเทียบกับเจ้าอื่นครับ แต่ว่าในเวลานี้คือตั้งแต่หลังโควิดมาใหม่ๆ คือก่อนโควิดเขาก็แย่อยู่แล้วนะ ขาดทุนเละเทะมาตลอดหลายปีนะ แต่ว่าพอโควิดมาปุ๊บเนี่ย คือการบินไทยสุดท้ายก็คือล้มละลาย ครับ เราก็ไม่ได้เอาข่าวมานำเสนอก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าพอล้มละลายแล้วเนี่ย เขาก็ยังโดนกีดกันอีกด้วย เพราะว่าสายการบินของประเทศอื่นเนี่ย เขาก็ได้บินกันมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ขนาดบินกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วบางสายการบินก็ยังแย่ ยังต้องให้รัฐบาลช่วย แต่ว่าการบินไทยเนี่ยเอ่อไม่รู้ว่าล้มละลายยังไงเหมือนกัน เพราะว่าทุกวันนี้คือยังโดนกีดกันอยู่ว่า อ่า จากเดิมเคยบินกันเดือนหนึ่งเป็นร้อยเป็นพันเที่ยว กลายเป็นว่าตอนนี้คือได้เป็นแค่เที่ยวบินพิเศษ รับส่งคนไทยกลับบ้านแค่เดือนละไม่กี่เที่ยวบิน ตอนนี้ก็ได้ประมาณอาทิตย์ละหนึ่งเที่ยวบินในบางเส้นทางก็ประมาณเจ็ดเส้นทางเท่านั้นเอง อันนี้คือเครื่องบินที่เขาจะขายหรือเปล่านะ หน้าตาเป็นแบบนี้ <laughs> คือจริงๆจะบอกว่าเครื่องบินน่ะผลิตมาจากบริษัทเดียวกันนั่นแหละ ก็คือ Boeing เหมือนกันนะเออมันมันมี Boeing กับ Airbus ใช่ไหม ก็มีอยู่สองเจ้าเท่านั้นแหละ เพียงแต่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็เอามาเพ้นลายของเขาเอง แล้วก็อาจจะพวกเก้าอี้หรืออะไรภายในที่อาจจะเลือก option กับทางบริษัทผู้ผลิตว่าจะเอาแบบไหน แต่ส่วนใหญ่คือผลิตมาจากเจ้าเดียวกัน ไม่ได้ว่าเขาสร้างเครื่องบินเองแต่อย่างใด ฉะนั้นสายการบินไหนก็ไม่ต่างกัน อาจจะต่างกันที่แค่ option ข้างในว่าเขาอาจจะเลือกให้มันหรูกว่า แต่ว่าก็ผลิตมาจากเจ้าเดียวกัน คือถ้าเราคาดหวังว่าเครื่องบินของสายการบินนี้จะดีกว่าอีกสายการบินหนึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกันมาก อ่ะตรงคำบรรยายก็บอกว่าการบินไทยจะขายเครื่องบินเก่าสามสิบสี่ลำแล้วใครมารับซื้ออ่ะก็เป็นหลากหลายรุ่นที่แตกต่างกัน ก็เป็นรุ่น Airbus เหรออ๋อไม่ใช่ Boeing นะ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย เอส อ๋อยังไม่ได้เริ่มขายเลยก็คือกำลังหาคนซื้ออยู่จะเริ่มหาคนซื้อก็คือตั้งแต่สิบสามพฤศจิกายนมีใครสนใจไหม อ๋อไม่ได้มีแต่ Airbus ก็มี Boeing ด้วยเนี่ยรุ่นเนี่ย เจ็ดสี่เจ็ด สี่ร้อย ก็ไม่ค่อยได้รู้เหมือนกันว่าแต่ละรุ่นต่างกันยังไงนะก็ผลิตมาในระหว่างปีหนึ่งเก้าเก้าสามถึงสองพันสามร้อยเอ้ยถึงสองพันสาม ก็โอ้เป็นรุ่นก็ก็เก่าอยู่เหมือนกันนะตั้งประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วอะแล้วก็รุ่นอื่นๆที่ผลิตมาในปีหลังๆแล้วกันรวมๆแล้วสามสิบสี่ลำแล้วกัน ก็สงสัยว่าถ้ามันใช้ไม่ได้จริงๆคือมันเก่าอ๋อมันคงใช้ได้แหละแต่มันเก่ามากจริงๆแล้วใครมาซื้อต่อแล้วซื้อต่อไปทำอะไร <laughs> อันนี้สงสัยไปทำไมไม่รู้นะทางสายการบินก็คาดหวังว่าจะส่งเครื่องบินพวกนี้ให้กับคนซื้อได้เนี่ยตั้งแต่ไตรมาสสองของปีถัดไป แล้วก็ deadline เหรอเส้นตายสำหรับคนที่อยากจะซื้อเหรออ๋อเราก็งงเองก็คือคนที่อยากจะซื้อเนี่ยมีเวลาที่จะคิดคิดมากได้ถึงแค่สิบสามพฤศจิกาเท่านั้นนะ คือตอนแรกเราก็เดาว่าที่ขายเนี่ยก็คือเพราะว่าเอาเงินมาต่อชีวิตใช่ไหมแต่ในนี้บอกว่าเขาไม่ได้ให้รายละเอียดนะว่าขายไปทำไมรู้แต่ว่าจะเอามาเหมือนปรับปรุงฝูงบินสงสัยจะเอามาซื้อเครื่องบินใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือตอนนี้ไม่ค่อยได้บินนะนะแต่ว่าจะซื้อเครื่องบินใหม่ด้วย ก็ที่บอกว่าการบินไทยเนี่ยตอนนี้คือล้มละลายไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ต้องหากลยุทธ์อะไรสารพัดเลยอ่ะหลังจากที่บินไม่ได้มาหลายเดือนแล้วก็ถึงจะเริ่มบินได้ก็อย่างที่บอกอ่ะได้แค่เดือนละนิดๆหน่อยๆทำตัวเป็นเที่ยวบินพิเศษเท่านั้นเองเขาก็ต้องเอ่อขายปาท่องโก๋ต้องเปิดภัตตาคารที่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่บน Business Class แล้วก็ต้องทำกระเป๋าใช่ไหมที่เอามาจากที่นั่งที่ไม่ได้ใช้แล้วแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเพราะว่าการบินไทยตอนนี้คือเป็นหนี้อยู่ถึงสามร้อยสามสิบสองบาทอ้อไม่ใช่สามร้อยสามสิบสอง billion บาทก็คือ สามแสนสามหมื่น กว่าล้านบาท โอ้โห คือหนี้ขนาดนี้เนี่ยเอ่อลองคิดดูว่าหนี้ สามแสน กว่าล้านเนี่ย คือที่ผ่านมาก็ไม่ได้กำไรมานานแล้วนะไม่ได้กำไรมานานแล้ว อันนี้คือเอามาให้ดูเล่นๆนะครับก็เป็นผลประกอบการของการบินไทยนะจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยการบินไทยจำกัดมหาชน เอ่อดูอันนี้เลยอันนี้นี่ ที่ไฮไลท์นี่นะห้าปีติดกันนะไม่เคยกำไร มีกำไรอยู่ประมาณอันนี้คือหน่วยเป็นหลักล้านนะมีกำไรสิบห้าล้านบาทอยู่ตอนปีห้าเก้าอยู่ปีเดียวนอกนั้นก็ติดลบตลอดแล้วก็ล่าสุดติดลบถึง สองหมื่นแปดพัน ล้านเรียกได้ว่าชั่วชีวิตนี้คือจะใช้หนี้หมดไหม แล้วเขาจะใช้หนี้กันได้อย่างไร เพราะว่าติดลบเอาแค่ขาดทุนน่ะติดลบคือขาดทุนรวมกันก็ตั้งเกือบ หกหมื่น ล้านแล้วอะ แล้วก็จากนอกจากเป็นหนี้เยอะแล้วก็แน่นอนต้องลดคน ฉะนั้นภาพพจน์ของแอร์โฮสเตสการบินไทยหรือทำงานการบินไทยที่หรูหราในสมัยก่อนนั้น ตอนนี้ก็คือมีบางส่วนถูก Early Retire ไปแล้วถึง ห้าพัน คน แล้วก็เครื่องบินส่วนใหญ่ก็ยังต้องได้แต่จอดนิ่ง คืออย่างที่บอกนะว่ายังไงอะตกลงว่าสายการบินแห่งชาติหรือเปล่า ทำไมถึงป่านนี้ยังบินไม่ค่อยจะได้ ทำไมไม่รีบให้เขาบินไปมากกว่านี้ เราจะได้ข่าวว่าประเทศอื่นเนี่ยเริ่มคือต้องการช่วยเหลือการบินใช่ไหมอย่างสิงคโปร์เนี่ยจากสนามบินชางงีสนามบินหลักของเขาเนี่ยที่กลายเป็นสนามบินแทบจะร้างเนี่ยเขาก็มีแผน Travel Bubble จนกระทั่งว่าตอนนี้มีผู้โดยสารเฉลี่ยวันละหมื่นคนแล้วอ่ะของประเทศไทยนี่คงสนามบินเอาไว้ตากผ้าเฉยๆเปล่าวะก็ตอนนี้การบินไทยก็แทบจะไม่ใช่สายการบินอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะก็ดีเป็นการที่ว่าเพราะว่าเกิดวิกฤตไงเลยต้องเอาตัวรอดฉะนั้นจากวิกฤตก็คือเป็นหนี้ธนาคารจนล้มละลายเนี่ยนะตอนนี้ก็ต้องไปขายปาท่องโก๋หรือว่าต้องมีเปิดเอาท์เล็ตเปิดร้านค้าขายนู่นนั่นนี่ของตัวเองเขาเรียกว่าอะไรนะป่าตองโกเอ่อตอนนี้กลายเป็นจะขยายแฟรนไชส์แล้วคือจะไม่ใช่สายการบินอยู่แล้วเนี่ยจะกลายไปเป็นทำอย่างอื่นแล้วแต่ยังใช้ชื่อการบินไทยอยู่นะ เออตอนแรกก็งงว่าอ่านว่าป่าตองโกก็นึกว่าป่าตองภูเก็ตเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับภูเก็ตอ๋อป่าท่องโก ป่าท่องโกไม่ใช่ป่าตองโกก็เลยงงนึกว่าแฟรนไชส์แบบว่าเปิดร้านขายเสื้อผ้าเป็น outlet ไงอ๋อร้านแฟรนไชส์ขายปาท่องโก๋ เออเอาก็ไม่รู้นะว่าคนขึ้นการบินไทยคือเขาเสิร์ฟปาท่องโก๋กันเป็นประจำหรือไงทำไมถึงอยู่ดีๆกลายเป็นมาขายปาท่องโก๋ไปได้มันเป็นของชื่อดังของการบินไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่จริงๆเขามีเบเกอรี่อยู่นะเออพับแอนด์พายหรือยังไงที่เปิดเป็นร้านค้ามานานแล้วอะทำไมไม่เห็นจะดังในช่วงเวลานี้มาเป็นปาท่องโก๋ดังแทน ก็สุดท้ายก็ต้องเอาใจช่วยการบินไทยนะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่เขาจะกำไรได้นะ มองว่าการที่เขาขาดทุนแทบจะทุกปีเนี่ยมาจากการที่ว่าไม่ว่ากี่รัฐบาลเข้ามาเนี่ยก็ซื้อเครื่องบินตลอดแล้วก็มีการทุจริตอะไรกันมากมายคือเอาเป็นว่าปัญหาสารพัดเลยสุดท้ายการบินไทยขาดทุนเละเทะทั้งทั้งที่คู่แข่งอย่างเอมิเรตเนี่ยนะตอนนี้ซึ่งกลายเป็นสายการบินใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้วเนี่ยเขามีกำไรมากมายมหาศาลหมายถึงว่าก่อนโควิดนะนะแล้วตอนนี้เอมิเรตก็พลิกฟื้นมามาเริ่มบินตั้งแต่กรกฎาแล้วแล้วก็ขยายเส้นทางมากขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้แทบจะเป็นเหมือนเดิมอยู่แล้วในขณะที่การบินไทยยังไม่ได้เริ่มแม้แต่จะคลานเลยได้แค่ทำตัวเป็นเที่ยวบินพิเศษบินนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนี่คือเราปิดกั้นสายการบินตัวเองหรือยังไงก็เอาใจช่วยการบินไทยกันต่อไปเพื่อนๆอยากจะแชร์อะไรเกี่ยวกับมุมมองของการบินไทยนะครับก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ